หลายคนคงคิดว่ากระจกมองข้างนั้นมีไว้เพื่อมองรถที่มาจากด้านหลังเท่านั้น แต่ความจริงแล้วมันมีฟังก์ชันมากกว่านั้นค่ะ การรู้ ห้า เคล็ดลับของกระจกมองข้าง อาจจะช่วยชีวิตเราก็ได้นะ หนึ่ง ปรับกระจกมองข้างด้านซ้ายให้เห็นมือเปิดประตูหน้าอยู่ที่มุมขวาล่างของกระจก และปรับกระจกมองข้างด้านขวาให้เห็นมือเปิดประตูหน้าอยู่ที่มุมซ้ายล่าง เมื่อทำแบบนี้แล้วขอบเขตการมองเห็นจะดีที่สุดค่ะ สอง เวลาจอดรถ เราอาจจะไม่สามารถประมาณระยะห่างระหว่างรถกับฟุตบาทได้ดีนัก ดังนั้นให้มองไปที่กระจกมองข้างด้านซ้าย เมื่อใดที่ขอบล่างของกระจกพอดีกับขอบฟุตบาท ให้เหยียบเบรก ระยะห่างของรถกับฟุตบาทจะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรพอดีค่ะ สาม ตอนที่ถอยรถเข้าซอง ถ้าคุณเห็นมุมของที่จอดรถที่ต้องการจะจอดในกระจกมองข้าง ให้หมุนพวงมาลัยจนสุด แล้วรถจะเข้าจอดได้อย่างราบรื่นเองค่ะ สี่ ตอนจะขับออกจากซอง ถ้ากระจกมองข้างอยู่ตรงกับหน้ารถคันข้างๆ คุณจะสามารถเลี้ยวออกได้สบายๆ ไม่ว่าจะออกทางไหนก็ตามค่ะ ห้า ลองแบ่งครึ่งกระจกมองข้างดู ถ้ารถคันหลังอยู่ในครึ่งขวาของกระจก จะปลอดภัยกว่าถ้าเปลี่ยนเลนแล้วยูเทิร์น แต่ถ้ารถคันหลังอยู่ในครึ่งซ้ายของกระจก หมายความว่ารถคันนั้นอยู่ใกล้มาก ดังนั้นไม่ควรเปลี่ยนเลนนะคะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับรถมากกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ